สวัสดีครับ ทันข่าวเด่นอัปเดตข่าวดีกับ PEA News และผมณัฐรุตถาพรทองสุทธิครับ ชมรมพุทธศาสตร์การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้จัดกิจกรรมทำบุญตักบาตรเนื่องในวันสงกรานต์นะครับ ซึ่งเป็นวันขึ้นปีใหม่ของไทย เพื่อให้ผู้บริหารพนักงานและลูกจ้างนะครับได้มีส่วนร่วมในการทำบุญ และสืบสานวัฒนธรรมประเพณีไทย
ชมรมพุทธศาสตร์การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจัดกิจกรรมทำบุญตักบาตรพระกรรมฐานบังสุกุล และทอดผ้าป่า เก้า วัด เนื่องในเทศกาลสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนายสุภชัยเอกอุ่นผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเป็นประธาน พร้อมด้วยคณะผู้บริหารพนักงานและลูกจ้างเข้าร่วมกิจกรรม ในการนี้ได้กราบนิมนต์หลวงปู่พระมหาแสวงมหาปุญโญจากวัดคลองภูมิกรุงเทพมหานคร และพ่อแม่ครูบาอาจารย์จากจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ปราจีนบุรี สระบุรี อุดรธานี นครราชสีมา ตาก เลย และปทุมธานีรวม สิบเอ็ด รูป มาร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์และฉันภัตตาหารณห้องสุวรรณภูมิชั้น หก อาคาร แอล อี ดี สำหรับกิจกรรมทำบุญเนื่องในเทศกาลสงกรานต์ครั้งนี้ ชมรมพุทธศาสตร์การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคยังได้จัดให้มีการตักบาตรข้าวสวย และทอดผ้าป่า เก้า วัด ได้แก่วัดคลองภูมิกรุงเทพมหานคร วัดบึงลัทธิวันจังหวัดพระนครศรีอยุธยา วัดป่าบ้านงงจังหวัดปราจีนบุรี สำนักสงฆ์สิริทโรภาวนาจังหวัดสระบุรี วัดป่าท่าวารีศรีสาครดอนวิเวกจังหวัดอุดรธานี วัดป่าเพิ่มบุญจังหวัดนครราชสีมา วัดป่าบ้านมูเซอร์สามหมื่นทุ่งจังหวัดตาก วัดศรีภูมิจังหวัดเลย และที่พักสงฆ์กม ยี่สิบเจ็ด จังหวัดปทุมธานี รวมทั้งกิจกรรมส่งน้ำหลวงพ่อกฟภ.องค์จำลอง ณ บริเวณล็อบบี้อาคาร แอล อี ดี โถงชั้นหนึ่ง อาคารสาม เพื่อสืบสานประเพณีอันดีงาม วันสงกรานต์ถือเป็นวันขึ้นปีใหม่และเป็นวันกตัญญูของคนไทย ซึ่งตามความเชื่อของพุทธศาสนิกชนนั้น การทำบุญนี้เป็นการสร้างบุญกุศลให้กับตัวเอง และอุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ล่วงลับไปแล้ว นับเป็นสิริมงคลอย่างยิ่ง
PEA จัดกิจกรรมทำบุญตักบาตรขึ้นในวันปีใหม่นะครับต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี เพื่อให้ทุกคนนะครับได้มีส่วนร่วมในการทำความดีทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา และยังส่งเสริมนะครับให้พนักงานนำหลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนา มาปรับใช้ควบคู่กับค่านิยมขององค์กร คือทันโลกบริการดีมีคุณธรรม ติดตามทุกความเคลื่อนไหวและอัปเดตข่าวดีได้ทาง PEA News สำหรับวันนี้ผมณัฐรุตถาพรทองสุทธิขอขอบพระคุณและสวัสดีครับ